สวัสดี ก้าเอง วันนี้มีถ่ายรายการกำลังเดินทางไปถ่ายรายการที่บ้านเอลอยู่ เมื่อเช้าตอนแรกก็จะออกนะฝนตกซะงั้น ไม่รู้ว่าระหว่างถ่ายฝนจะตกอีกเปล่านะ ถ้าฝนตกก็อาจต้องหยุดก่อนเพราะว่าห้องมันไม่ได้เก็บเสียงเท่าไหร่นะ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยว ไปแอบดูด้วยกันอะไรอะไรแม่สวัสดีครับ
เอ้าเฮียตาหักเลยอะ
ซ่อมและสร้างซ่อม
ไอโอ๊ต
โอเคแต่ช้า
ไอ้เหี้ยสี่พันกู
โอ้ย โอ้ยไม่ทำอะไรกันเลย
เยี่ยมไปเลย
โอ้ my god ได้ได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ได้ไหม
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายแล้วยังกดปุ่ม
ไอ้เชี่ย
เราจะกดปุ่มเมื่อกี้
กำลังจะถ่ายฮะเขาหัวมดกูหัก หัก หักโดยที่ไม่มีอะไรกั้น หักที่โดยที่ไม่มีเฮียอะไรเลย ยัดเมื่อวานก็ตรงๆ แล้วก็เก็บไว้เฮ้ยกูว่าบ้านมึงแม่งต้องมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่แล้วแหละ
อีโอ๊คเปล่า
อ่ะ
โอ๊คมึงทำอะไรไว้แล้วมึงไม่บอกอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
เมื่อวานมึง top form มากเลยของก็พังระนาเลย
เออเมื่อเช้าก็ปัดเมนโดกูคว่ำเลยอ่ะ
เออ ของพังระนาเลยช่วงเนี้ยโอ๊คอ่ะมึง triple kill แล้วตอนเนี้ยโอ้ตัวคู
นี่แล้วแล้วแล้วนี่ทำทำไอเนี่ย opening รายการอะ
ทำยังไง
แล้วก็แล้วก็พากย์เสียงคือทำเป็นเหมือนไอเนี่ยภาพการ์ตูนอะภาพการ์ตูนปุ๊บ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 
อยากทำตั้งแต่ title รายการมาแล้วแม่งไม่ได้ทำสักทีเลย
เออแล้วแล้วก็มีไอเนี่ยตัวหนังสือรายการขึ้นมาแล้วก็เสียงพากย์โอ้ตาคู
โอ้เมื่อวานต้อง close up ตัวนี้ใหม่หนึ่งรอบด้วย
อะทำไมอะ
เพราะว่ากล้องสั่น
อืมทำไมกล้องสั่นวะ
นั่นแหละสิก็ยังงงอยู่วันนี้
แล้วมาสั่นท่ายากเลยนะ ท่าที่พี่จัดท่าแรกอะเดี๋ยวนี้ผมยังไม่เล่นเลย มันทำผมควรจะระวังตรงไหนบ้างเนี่ย
เปลี่ยนฐานแป๊บนึง
เอ่อปีกหลักๆก็ปีก
ปีกถอด ถอดยังไง
ดึงออกตรงๆ ดึงออกตรงๆ อ่าไม่ต้องเอาเอานี่ออก
อุ้ย
มันเป็นบอลอ่ะเอานี่กลับไปแปะคืน
โอ้ โอ้
เอ้ยมันต้องต้องแบบต้องเสียงเสียงสูงๆอะมันจะได้ดูแบบว่าเด็กๆ
ตะคือ
โอ้ตะคู่
อ๋อ เดี๋ยวให้มันติดเลทไปฮะ
เออโอ้ตะคู่
โอ้ ตะคู
โอเคเดี๋ยวไปไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เดือหายอ่ะไอ้โอ๊คซูมได้เหี่ยวแล้วโอ้ตะคู
โอ้ตาคู
ครับเดี๋ยวถ่ายงานนะ โอเค พี่ก้าเราพูดนะครับ
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ยยุงกัดหน้าผาก <laughs> เป็นเม็ดเลยเพิ่งเห็นเนี่ย แม่งตั้งแต่อีผมข้างๆมันยาวนะผมงอกมันเห็นชัดเหลือเกิน
แต่พี่ถือว่านี่นะ อายุเยอะแล้วไม่มีปัญหาเรื่องผม ไอ้แชมป์อ่ะ แม่งหัวแม่งเริ่มล้านละ
แล้วของมึงอะ
นะ
ของมึงอะ
เป็นอะไรไหมข้างบน
ข้างบนไม่เป็นเป็นข้างหน้า
แล้วตรงนี้มันแหมมันก็เป็นเหมือนขวัญตรงนี้ไงแหมเซลเยอะจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นแล้วผมจะแซวพี่ตลอดเลย
กูแก่แล้ว กูไม่มีปัญหากูแก่แล้ว
เออ อย่าให้เป็นละกันอย่าให้เป็นละกันอย่าให้เป็นละกันแหมแหมที่อย่างเงี้ยแก่ได้แหม
กูแก่แล้ว
มาโอเคพี่กา
สักกระเบิกสักกระเบิกสักกระเบิก
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นผม
ครับผม
วันนี้ต้อนรับโชวะตอนที่
สิบเอ็ด
11 ครับผมแน่กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องของใครหลาย
ครับผม
ๆ คน
อ่า
วันนี้ใครเริ่มก่อนครับ
ผมละกันครับ เพราะว่ามันความแบบความปริติที่เราอยากจะโชว์ของอ่ะ
อืม
มันล้นมันแน่นอกต้องยกออก
ครับ
ดูเลย มันก็คือของสะสมของผมครับ
ไม่คือพี่ก็จะใบ้แล้วแหละว่าเฮ้ยโชวะตอนที่โชวะตอนซีซั่นใหม่เนี่ยก็คือไม่รู้จะเอาของอะไรมาโชว์แล้วเนี่ยหาเรื่องมาเปลี่ยนเป็นแบบไม่
คุณคุณดูถูกหาผมของหมด
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูถูก
แล้วคือเรื่องของเรื่องคือกูลืมเว้ยว่ากูซื้อ
อืม
จนวันที่น้ำท่วมห้องอ่ะ กูต้องโละห้องใหม่ไง พอโละปุ๊บเจอ
อืม
เจอไอ้เหี้ยกูมี พูดคนรู้อีกแล้ว
โอ้ยขนลุกจริงว่ะเชี่ยขนลุกจริงว่ะ
คือ คือแม่งอยู่ดีๆแม่งเจออ่ะ
เย็ดเค เออเออ
พอเจอเท่านั้นแหละต้องโชว์หวะแล้วอย่างงี้ถือว่าคืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้
อ่าดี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 อืมเออตัวนี้ผมอยากรู้มากเลย <laughs> สำหรับสำหรับสำหรับคนที่มีสำหรับคนที่มี คือผมพยายามจะไม่พูดแล้วแหละ แต่สำหรับคนที่มีคือของผมอะเปิดมาขาผมหลุดง่ายเลยอะ
เออ
<laughs> ผมผมอยากรู้มากเลยว่าของคนอื่นแม่งเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วจะบอกว่าตัวนี้อัดเคลียร์ให้เยอะมาก
อ๋อจริงเหรอ
เออ อย่าให้ลูกรู้สึกคุ้มค่า
สวยสวยที่สุดเขาที่เคยทำมาทั้งตั้งแต่ร่วมสิบปีแล้ว
ไม่หรอกคือกูจะบอกว่าจริงๆมันสวยทุกตัวแหละ มึงได้มามึงก็ตัวนั้นสวยตัวนี้สวยแต่ตัวนี้มึงเหอะ
ตัวนี้ตัวนี้สวยตัวนี้สวยตั้งแต่ทำมาตั้งแต่กันดั้มตัวนี้ตัวนี้สวยสุดละเนี่ยตัวนี้สวยสุดละ
ครับ ก็ได้อ่ะ
โอ้ถ้าเอาฟิวเจอร์มารีวิวได้แม่งจ้าบอะวันนั้นวันก่อนมีคนซื้อชุดไอโพไซดอนไปละ
อืม
เปิดเช็คกันโอ้โหแม่งเท่สัตว์เลยอะ
มีแบบผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไหมวะ กว่าจะผ่อนเสร็จไอสัตว์เปิดมาขาร่วงเป็นแถวเลย
ผมว่าอยากผมว่าไอตัวเนี้ยเหลือตัวเดียวคือไอตัวปีกค้างคาวอะผมไม่อยากได้ปีกค้างคาวนะ
อ๋อ
มาโลต่อสี่ครับไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งแบตแบตเหลือหนึ่งขีดด้วยแป๊บนึง
แต่ถือว่าผมเอ้ยแต่ที่รู้สึกว่าเร็วขึ้นอยู่นะ
น่ะเร็วขึ้นอยู่โอ้ยทำไมแบตมันลงหนึ่งหมดเลยวะ
ถ่านเหรอ
อืม
แบตจะหมดเปล่า
เดี๋ยวไม่แต่ยังยังอ่านได้อยู่
เออ